ทุกคนครับด่วนครับถแถลงการจากกระทรวงการต่างประเทศนะครับบอกว่าวันนี้31ธันวาคม68ช่วงเวลา10โมงที่ผ่านมาฝ่ายไทยได้ส่งทหารชาวกัมพูชา18นายที่ถูกทางการไทยควบคุมตัวกลับสู่มาตุภูมิแล้วซึ่งเป็นการดำเนินการตามข้อ11ของถแถลงการร่วมหรือว่า Joint Statement ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ได้ลงนามร่วมกันในการประชุม GBC ที่ผ่านมาที่ระบุว่าไทยจะส่งฐานกัมพูชา18คนกลับกัมพูชาภายหลังจากการหยุดยิงเป็นเวลาต่อเนื่อง72ชั่วโมงและเป็นไปตามเจตนารมณ์ของ้อยถแถลงร่วมระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ลงนามเมื่อ26ตุลาคม68ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นับตั้งแต่ฐานกัมพูชาทั้ง18คนถูกควบคุมโดยทางการไทยหารเหล่านี้ได้รับการดูแลตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศรวมถึงอนุสัญญาเจนีวา1949 โดยก่อนส่งกลับครับเราได้ตรวจสุขภาพก่อนส่งกลับด้วยและแจ้งให้ทราบถึงสิทธิต่างๆตามอนุสัญญาเจนีวาโดยวันนี้มีคณะผู้สังเกตการอาเซียนและคณะกรรมการการกาชาติระหว่างประเทศได้ร่วมสังเกตการการส่งกลับด้วยแล้วล่าสุดนะครับสื่อกัมพูชาได้โพสต์ภาพนี้ครับบอกว่าข่าวด่วนประเทศไทยปล่อย18ทหารกัมพูชาแล้วหลังจากผ่านพ้นมา155วันครับ